มีคุณผู้ฟังขอเรื่องราวพิเศษของช็อปเปอร์เข้ามาจัดไปครับ ในช่วงก่อน time skip ที่พลังผลปีศาจของหมอประจำเรือคนนี้ยังไม่พัฒนาเต็มที่ ในหลายการต่อสู้ เขาจำเป็นต้องใช้พลังของยาพิเศษ Rumble Ball เพื่อเร่งขีดจำกัดนั้นทำให้เปลี่ยนร่างได้มากขึ้นอีก 4 แบบตามแต่ละส่วนของร่างกายที่ถูกเร่งการเจริญเติบโตออกไป อย่างเช่นขนหนา Guard Point เขายาว Horn Point ขาหลัง Jumping Point และขาหน้า Arm Point แต่ข้อจำกัดของยาชนิดนี้คือมันออกฤทธิ์ได้แค่ 3 นาที และต้องเว้นช่วงห่างกันถึง 6 ชั่วโมง ก่อนจะกินได้อีกครั้ง ไม่อย่างนั้นเม็ดที่ 2 จะทำให้แต่ละร่างออกมาแบบสุ่มไม่สามารถกำหนดได้ และเม็ดที่ 3 จะทำให้ช็อปเปอร์กลายเป็นร่างปีศาจ Monster Point ที่ผลาญพลังงานของตัวเขาเอง และควบคุมสติไม่ได้ทำร้ายทุกฝ่ายอย่างไม่เลือกหน้า ซึ่งตลอดเรื่องราวเรามีโอกาสได้เห็นช็อปเปอร์ใช้ Rumble Ball สูงสุดที่ 3 เม็ดเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงเขายังมีร่างลับที่น่ากลัวกว่า Monster Point หากฝืนใช้ Rumble Ball เม็ดที่ 4 อีกด้วย และนี่คือร่างดังกล่าวครับ ผมว่าดีแล้วเนาะที่ช็อปเปอร์ไม่เคยกิน Rumble Ball พร้อมกัน 4 เม็ด หากอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ